Award กับ Reward หมายถึงรางวัลเหมือนกัน แต่ใช้ต่างกันอย่างไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของรอยเตอร์ระบุว่า Diversity Netflix dominate Golden Globes as Nomadland wins Best Drama Movie หมายความว่าพื้นเพที่หลากหลายและผลงานของ Netflix ครองความโดดเด่นบนเวทีลูกโลกทองคำ หลัง Nomadland คว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมสาขาดราม่าค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า Award ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำครั้งนี้นะคะคำว่า Award เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยาในรูปเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นคำนามจะให้ความหมายว่า รางวัล แต่ถ้าเป็นคำกริยาจะให้ความหมายว่า มอบรางวัลนะคะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างการใช้คำว่า award ในรูปคำนามค่ะ จากประโยคในข่าวนี้ที่ว่า Emotional high points included a posthumous Best Actor Award for Chadwick Boseman, who died at age 43 last August from an undisclosed battle with cancer. หมายความว่าช่วงเวลาที่สุดตื้นตันในงานนี้ รวมถึงการมอบรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ให้กับ Chadwick Boseman ที่เสียชีวิตด้วยอายุ 43 ปีเมื่อเดือนสิงหาคมปีก่อน จากการต่อสู้กับโรคมะเร็งค่ะ ขยับมาดูตัวอย่างการใช้คำว่า award ในรูปกริยาในตัวอย่างนี้กันต่อเลยค่ะ At the graduation ceremony, Carl was awarded for his 4.0 GPA with an academic gold medal. หมายความว่าในงานจบการศึกษา คาร์ลได้รับรางวัลเหรียญทองผลงานการศึกษาดีเด่น จากเกรดเฉลี่ย 4.0 ของเขาค่ะ ทีนี้คำว่า award ในรูปกริยาที่แปลว่ามอบให้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นการมอบรางวัลเสมอไปนะคะ ข้อสังเกตก็คือว่า การใช้คำว่า award ในรูปกริยา มักจะเกิดขึ้นในกรณีที่มอบบางสิ่งบางอย่างให้ หลังการประกวดประชันผ่านพ้นไปค่ะ ตัวอย่างเช่น The government finally awarded the contract to build the high-speed train infrastructure to this company after a fierce bidding process. หมายความว่าในที่สุด รัฐบาลมอบหมายให้บริษัทแห่งนั้น เป็นผู้รับเหมาสัญญาสร้างระบบพื้นฐานรถไฟความเร็วสูง หลังจากการประกวดราคาอย่างดุเดือดค่ะ
Wow.
ทีนี้เราไปดูคำที่คล้ายกับคำว่า award กันนะคะ นั่นคือคำว่า reward ซึ่งเป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยาในรูปเดียวกันค่ะ แล้วคำว่า award กับคำว่า reward ใช้ต่างกันอย่างไร ให้ดูง่ายๆเลยนะคะว่าถ้าเป็นการรับโล่ รับรางวัล รับประกาศเกียรติคุณแล้วแต่ก็จะต้องใช้คำว่า award สั้นๆเลยนะคะ ถ้ามงลงจงใช้ award ทีนี้กลับมาดูกรณีของ reward กันบ้าง ใช้ได้หลากหลายกรณีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินทั้งรางวัล หรือสิ่งตอบแทนที่ให้ผลทางจิตใจแบบประเมินค่าไม่ได้ แบบนี้ใช้ reward ได้นะคะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างการใช้คำว่า reward ในรูปคำนามซึ่งแปลว่ารางวัลกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Jeffrey received a big stock option as a reward for his hard work at the tech startup หมายความว่า เจฟฟรีย์ได้รับผลตอบแทนเป็นหุ้นของบริษัท เป็นรางวัลของการทำงานหนักที่บริษัทเทคโนโลยีสตาร์ทอัพค่ะ ถ้าเป็นคำกริยานะคะคำว่า reward จะให้ความหมายว่าให้รางวัล หรือมอบรางวัลนะคะ ตัวอย่างเช่น Honey, I heard that your manager rewarded you with a huge bonus just in time for a new family car. หมายความว่าที่รัก ฉันได้ข่าวว่าผู้จัดการของคุณตบรางวัลให้ด้วยโบนัสก้อนใหญ่ เหมาะเจาะกับเวลาที่เราต้องออกรถครอบครัวคันใหม่พอดีเลยอะ มาต่อกันที่คำว่า rewarding ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์นะคะที่ให้ความหมายว่า ที่นำมาซึ่งผลลัพธ์อันน่าพอใจ หรือจะให้ความหมายว่าที่เป็นรางวัลจากความพยายามที่ทุ่มเทลงไปค่ะ ตัวอย่างเช่น Looking back to those tough years, I believe it was a rewarding experience. หมายความว่า เมื่อมองกลับไปถึงช่วงหลายปีที่ยากลำบาก ฉันเชื่อว่ามันเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่านะ ส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมที่ว่า Reward sweetens labor หมายความว่าหยาดเหงื่อแรงกายที่ทุ่มเทไปจะหอมหวานขึ้นมาได้ เพราะรางวัลที่รออยู่ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้การใช้คำว่า award และ reward ว่าใช้ต่างกันอย่างไรนะคะ และหวังว่าคุณผู้ชมจะนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเราช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ